ต้องบอกนะคะคุณผู้ชมว่าตอนนี้ค่ะในส่วนของมวลน้ำยมก็ไหลทะลักลงมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะทำให้ชาวบ้านวังใหญ่แล้วก็วังทองเนี่ยเขาต้องเร่งระดมกระสอบทรายกั้นน้ำเอาไว้ชาวบ้านเขาวิตกกังวลเป็นอย่างมากเขากลัวว่าน้ำที่มันไหลลงมาเนี่ยจะพัดบ้านไปทั้งหลังซ้ำรอยเมื่อปี 63 นะคะสถานการณ์ในพื้นที่ล่าสุดเป็นอย่างไรติดตามกับคุณอิทธิพัฒน์ปิ่นดโรจน์ผู้สื่อข่าวเนชั่นทีวีรายงานสดมาจากอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ
คุณยุคนคุณรพีพันธ์ครับชาวบ้านหลายครัวเรือนเริ่มอพยพขึ้นมาอยู่บนทางหลวงชนบทสายที่จะขึ้นไปสุโขทัยแล้วนะครับภาพจำเหมือนกับน้ำท่วมใหญ่หลายๆปีที่ผ่านมาครับจุดที่ผมอยู่บริเวณนี้ชาวบ้านบอกว่าในประวัติศาสตร์ไม่เคยถูกน้ำท่วมเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ถูกน้ำท่วมหนักครับตลอดระยะทางลำน้ำยมครับขึ้นอยู่กับว่าพนังกั้นน้ำจุดบริเวณไหนมีความแข็งแรงครับก็จะสามารถรักษาชุมชนเอาไว้ได้จุดที่เป็นปัญหาตอนนี้ยังอยู่ริมแม่น้ำยมครับเพราะว่ายังสูงกว่าระดับตลิ่ง1 เมตรครับก็เลยทำให้มวลน้ำหลากเข้ามาท่วมแล้วก็เข้ามาอย่างจุดบริเวณนี้ที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยนะครับ ดินทรุดตัวลงไปครับแล้วก็มีความเสี่ยงที่บ้านเรือนของประชาชนที่อยู่ริมถนนทางหลวงจะเกิดการทรุดตัวนะครับตอนนี้เกือบจะ 24 ชั่วโมงแล้วนะครับที่มวลน้ำยมนั้นยังคงหลากลงมาสมทบครับโดยเฉพาะจุดบริเวณนี้ครับอยู่หน้าวัดวังใหญ่อำเภอศรีสำโรงครับเข้าไปท่วมบ้านวังใหญ่หมู่ที่ 6 ครับบ้านวังทองหมู่ที่ 8 อย่างต่อเนื่องเลยนะครับล้นพื้นผิวการจราจรเส้นทางที่จะเข้าสู่ตัวเมืองสุโขทัยไปสนามบินนะครับจากภาพมุมสูงก็จะเห็นเลยนะครับว่าแม่น้ำยมยังคงอยู่ในระดับสูงครับและล้นกว่าตลิ่งกว่า 1 เมตรครับล้นหลากเข้ามายังพื้นที่บริเวณนี้ครับตลอดระยะทางตั้งแต่ประตูหาดสะพานจันทร์ไปจนถึงเมืองสุโขทัยเลยนะครับแรงดันของน้ำที่สูงครับก็ทำให้ผนังกั้นน้ำบริเวณจุดนี้นะครับสะพานสิริปัญญารัตน์เกิดการแยกตัวครับทำให้บ้านเรือนของประชาชนได้รับผลกระทบนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่วังใหญ่ครับ40 ครัวเรือนบ้านวังทอง140 ครัวเรือนครับและอีกหนึ่งจุดครับตำบลวัดเกาะครับ200 กว่าหลังคาเรือนครับ เราเข้าไปสำรวจยังจุดบริเวณที่เรารายงานอยู่ตรงนี้นะครับมีการปลูกทั้งพืชไร่พืชสวนนะครับส้มโอครับ ภายในบ้านข้าวของเสียหายเป็นจำนวนมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่หลับที่นอนครับเพราะว่าน้ำมันมาเร็วชาวบ้านบอกว่าเครียดนะครับแล้วก็สะท้อนปัญหาบริเวณนี้ไม่เคยถูกน้ำท่วมมาหลายสิบปีแล้วนะครับแต่ว่าผนังกั้นน้ำที่ไม่มีคุณภาพจากโครงการของทางหลวงคุณชนบทนะครับทำให้เข้ามาท่วมเสียหายครับทุเรียน2ไร่มะยงชิด5ไร่นาข้าว4ไร่จมน้ำนะครับยังไม่ได้เก็บเกี่ยวแล้วก็หวังนะครับว่าน้ำลดเนี่ยทางภาครัฐจะมาเยียวยาอย่างเร่งด่วนครับ มันไม่ท่วมมากี่ปีแล้วครับ
โอ้หลายปีครับเนี่ยเป็น10 ปีแล้วมั้งเนี่ย มันไม่เคยท่วมถ้าไม่พังตรงสะพานคงไม่มางี้
แล้วสะพานตรงนั้นทุกปีเราป้องกันกันยังไงมันถึงอยู่
ก็ ทรายมั่งกระสอบทรายมั่ง ทีนี้ ตรงนั้นเขาเพิ่งจะมาทำครับเขาเพิ่งประมูลทำกัน ไอ้ปกติพวกผมก็จะหาดินหาอะไร ทำกันเองเสริมกันเอง
ไม่เคยท่วมเลย
ไม่เคยเดือดร้อนทีนี้พอรู้อย่างนี้เขาบอกแต่ละคนพูดบอกว่า ไม่ต้องการถนนหนทางสะพานอย่างนั้นเลยเราทำได้ไม่ให้ขาดเสียหายอย่างนี้ด้วย
คุณลุงครับแล้วคุณลุงปลูกพืชผลอะไรบ้าง
ก็มีหลายอย่างครับยังมะปรางนี่ก็หลายร้อยต้นแล้วก็ตอนนี้ลงทุเรียน2 ไร่
ทุเรียนด้วย
3 ไร่
ท่วมไหมครับ
ท่วมครับ ตอนนี้ข้าวผมก็ <coughs> มิดไปแล้วท่วมแล้วหนักเลยถึงบอกว่าเอาซวยจริงเลยปีนี้มันก็ต้องการทั้งนั้นแหละครับว่าจะให้ทางการเข้ามาช่วยมั่งก็ อย่างที่หน่วยงานเขาผ่านไปผ่านมาเขาก็มาแจกนู่นแจกนี่ที่นี่ เขามาไม่ค่อยถึงครับเพราะถนนหนทางมันมายากตรงนี้มันน้ำมันแรง
ชลประทานสุโขทัยคาดการณ์นะครับว่าปริมาณน้ำจากสถานี Y14A จากประตูหาดสะพานจันทร์จะเข้าถึงตัวเมืองสุโขทัยนะครับในช่วงเวลา 22 นาฬิกาของวันนี้ลำน้ำยมก็จะยกตัวสูงขึ้นครับจะต้องเฝ้าระวังไปจนถึง 22 นาฬิกานะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเน้นย้ำให้เพิ่มการเฝ้าระวังและก็ป้องกันเสริมความมั่นคงในพื้นที่จุดเสี่ยงเดิมที่เคยเกิดน้ำทะลักนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ตำบลปากแควรวมถึงในพื้นที่เขตเศรษฐกิจครับก็ระดมความช่วยเหลือเข้าไปอย่างทั่วถึงนะครับ ถนนที่ใช้สัญจรบริเวณนี้ครับไม่สามารถที่จะสัญจรได้ครับขึ้นไปก็จะเป็นบ้านวังทองครับไปทางสนามบินที่จะเข้าไปสู่ตัวเมืองสุโขทัยระดับน้ำจุดบริเวณนี้ครับสูงกว่า 50 เซนติเมตรนะครับมีการประเมินนะครับว่าน้ำในระดับตลิ่งลดเมื่อไหร่สถานการณ์จุดบริเวณนี้ก็จะเข้าสู่สภาวะปกติแต่ว่าจากการดูระบบโทรมาตรโครงการชลประทานณเวลานี้ครับจุดนี้ครับน้ำยังสูงกว่าตลิ่งกว่า 1 เมตรครับเพราะฉะนั้นต้องติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำในพื้นที่ศรีสำโรงที่เวลานี้ได้รับผลกระทบหนักกว่าพื้นที่อื่นๆครับกลับไปที่คุณระพีพันธ์คุณยุคนครับ
ขอบคุณคุณอิทธิพัฒน์นะคะให้กำลังใจพี่น้องชาวศรีสำโรงสุโขทัยด้วยนะคะเพราะสุโขทัยเองก็รับน้ำมาจากภาคเหนือตอนบนนะหลังจากสุโขทัยรับน้ำแล้วเดี๋ยวมวลน้ำมันก็จะไหลลงมาสู่ภาคกลางแล้วอยุธยานนทบุรีแล้วอาจจะเข้ากรุงเทพหรือเปล่าปีนี้นะคะก็คงต้องติดตามแหละคุณผู้ชม